กดคลิปเป็นวิดีโออ่ะ
คุณเอก
งั้นก็ถ่ายเลย
อุบาทว์มาก
วันนี้นะครับ คือตอนรอรถกลับวันที่หนึ่งปีห้าเจ็ดนะครับ เอ่อแต่อันนี้จะอยู่ในคลิปปีห้าหกแล้วกัน เดี๋ยวปีห้าเจ็ดจะมีชุดใหญ่ไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ คุยไปเรื่อย โอเคครับ นี่ภาพบรรยากาศตอนเช้า ผมว่าทะเลมันก็ยังสวยอยู่นะ สีอาจจะดูเข้มหน่อยเพราะมันเปียก โน่นมีตูดฝรั่งตรงนู้นครับ หนึ่งตูด เล่นโยคะกันนะครับ คนไม่มีครับตอนเช้า เฮ้ย มีห้อง เอ สาม ด้วย อันนี้ แอโร่ครับ อ่า หมุนรอบนะครับ สามร้อยหกสิบองศา จบด้วยภาพ ทะเลสวยๆของเกาะพะยาม นี่ ที่นั่งฟินๆนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ